สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนยามเย็นเย็นแรงแรงๆกลางคืนนะคะ ตอนนี้ P'TEM อยู่ที่ อ่าพาพี่น้องมางานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ P'TEMสิพาไปยังเลาะเบิกของนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถของวัดพระธาตุพนมนะคะ ตรงนี้จอดฟรีนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยว P'TEM จะให้เบิกบรรยากาศ จอดฟรีนะคะ ตรงนี้นี่ ถ้าอ่ามีคนมาแอบอ้างเก็บค่าที่จอดรถ ไม่จ่ายนะคะ ตรงนี้ได้จะให้เบิ่งบรรยากาศว่าอยู่ประมาณใดนะคะ นี่จ้ะ อยู่ข้าง ปั๊มเชลนะคะ หืม คือแล่นเร็วแท้ละ นี่จ้ะ นี่เด้อพี่น้องจ้านี่ ตรงนี้นะคะจอดรถฟรีนะคะ
The Bluetooth device is connected successfully.
เดินกลางก้อเลยพี่น้องจ้า ลืมเอาไม้เซลฟี่มา หายไปไหนไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เขาเข้ามาในงานแล้วนะคะ กระจักสิเสียงหยังไงเสียงหยังเนี่ย พอดีว่า นัดน้องนะคะ น้องอยู่หน้าวัด บรรยากาศ
อร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำ ลูกชิ้นเมืองพนม ลูกชิ้นปิ้งเนื้อล้วน ลูกชิ้นต้มเนื้อต้มหมูแท้ไม้ละสิบบาทไม้ละสิบบาท
ตรงนี้เป็นโซนข้างหลังโซนในวัด นัดกันกับน้องอยู่หน้าวัดเดี๋ยว
พี่น้องอย่าปล่อยทิ้งไว้เลยครับ เพราะว่าเป็นโรคที่ทรมานมากๆครับ
โทรหาก่อน
หรือว่าพี่น้องต้องการจะซื้อเอาไปต้มกินเองที่บ้าน เราก็มีเป็นชุดให้ครับผมจัดกันเป็นชุดใหญ่จัดเป็นชุดรวม มีสมุนไพรอยู่หลายอย่างนะครับ ห่อที่หนึ่งนะครับเป็นสมุนไพรสำหรับบำรุงไขข้อรักษาไขข้ออักเสบแล้วก็มีสมุนไพรคลายเส้นเอ็น
ตอนพี่เต็มเขามา
คนไหนที่บอกว่าปวดเส้นเอ็นที่ว่าเส้นมันแข็งมันตึงมันตึงมันแข็งกล้ามเนื้ออักเสบ
เกิดอุบัติเหตุหน้ารถหน้าโรงไฟฟ้า
ไม่ว่าท่านจะปวดตามกระเบนเหน็บเจ็บไปถึงสันหลัง
เป็นทางโค้ง
ก้มๆเงยๆไม่ค่อยได้หลังก็แข็งแข้งขามันก็ปวดเส้นก็ตึง บางคนที่มึนชาเป็นประจำ
มานะคะใครจะมาเดิน
มักจะปวดขามึนชาบ่อยๆสาเหตุที่อาการอย่างนี้เพราะเป็นกระดูกทับเส้นนะครับ
เที่ยวงานเป็นเพื่อนพี่เต็ม
เลือดลมของเราเนี่ยจะเดินสะดวกเพราะว่า
บรรยากาศงานก็จะประมาณนี้
มื้อนี้ก็เป็นคืนมื้อที่สี่แล้วนะคะสำหรับงานนมัสการ องค์พระธาตุพนมนะคะ คนหลายแฮงพี่น้องจ๋าขนาดมื้อนี้เป็นมื้อวันธรรมดานะคะ เป็นคืนวันอังคารเนาะ ปกติแล้วจะเป็นคืนวันหยุดที่คนหลาย แต่มื้อนี้เป็นวันธรรมดาแต่คนก็หลายแฮงพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเส้น หน้าวัดนะคะ เป็นเส้นหน้าวัดที่จะเดินมาตรงหน้าวัดนะคะ ตอนนี้พี่เต็มก็นี่มาฮอดเส้นหน้าวัดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า พอดีอันนัดน้องตรงนี้นะคะ
ตอนนี้พี่เต็มยังมาฮอดหน้าวัดแล้วนะคะ นัดน้องอยู่ตรงนี้นะคะโทรหากันแล้วเมื่อกี้เนี่ย พอดีว่าน้องมาออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนม
นี้นะคะ ตรงนี้เป็นหน้าวัดเลยพี่น้องจ๋าหน้าวัดพระธาตุพนมนะคะ เส้นที่จะลงไปประตูโค้งนะคะ ตรงที่อ่ามือพี่เต็มมาล่ำมือนั่นนะคะ เส้นนี้นะคะนี่ที่เป็นซุ้ม มีอ่าหลังคาแบบนี้นะคะ จะมีการแสดงของอ่าน้องๆ โรงเรียนต่างๆนะคะ ที่เพิ่นออกมาเปิดซุ้มเปิดบูธนะคะ ของโรงเรียนต่างๆ ก็รู้สึกว่าจะเห็นเป็น อ่าแถวหัวดอนน้ำก่ำแถวนี้นะคะอ่าเครือข่าย ฝั่งแดงน้ำก่ำน่าจะประมาณนี้เนาะที่เพิ่นมาทำการแสดงปกติแล้ว ตรงหน้าวัดพระธาตุพนมนี้จะมีการแสดงทุกวันทุกคืนนะคะสำหรับปีที่ผ่านๆมานะคะ แต่ปีนี้บ่เห็นพี่น้องจ๋า
อะไร
หรือว่าเพิ่นไปแสดงข้างในวัดหรือจั่งใดนะคะ
อะไรกับชินครับ
นี่จ้ะก็จะมีการแสดงของอ่า ของเขาเอิ้นอิหยังของหน่วยต่างๆ หรือว่าเป็นหน่วยงานต่างๆ หรือว่าเป็นอ่าหมู่บ้านที่มาร่วมงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่นทำการแสดงรำบ่แน่ใจว่าเป็นของเป็นของหมู่ไหนบ้านไหนนะคะพี่น้องจ๋าก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้แล้ว P'TEM ก็จะพาทุกคนไปย่างเบิ่งของเนาะไปเดินดูของนะคะสำหรับงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ <laughs> สำหรับ P'TEM แล้วนะคะ แค่หลับตาก็รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนประมาณนั้นเนาะก็จะคือปีที่ผ่านมานะคะ
ไปบ่รู้ต้นข่อยแน่บ่น้อคุณพี่ ห้าสิบบาท เอาแม่เจ้าเหมาะสมที่สุด
กอกใส่หูดังค่อยเนี่ยค่อยหอม หายใส่หูดังเนี่ยค่อยเนี่ยค่อยหอม
เจ้าเหมาะสมที่สุดเจ้า <laughs> ลูกโอยนั่งโอย
เส้นนี้นะคะเป็นเส้นไปสวนสีโคตรนะคะ ก็จะเป็นของขายพวกแมลงทอดแมลงทอดของกินต่างๆนะ อันนี้เป็นด้วงอ่ามะพร้าวนะคะ นี่เป็นของกินนะคะ ใครที่ชอบกินนะคะ ชอบกินชอบชิมนะคะ ถูกใจเลยนะคะ ถูกใจเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินเนาะ
คือบ่มีอันนั้นเนาะจ๊ะ
เส้นนี้เป็นเส้นไปสวนสีโคตรนะคะ ไปตลาดโต้รุ่งนะคะ เส้นนี้นะคะ ใครที่สงสัยว่าเส้นไหนมีอะไรนะคะ เส้นเดียวกันนะคะ อันนี้ยังเป็นเส้นเดียวกันแต่หลุดออกมาก็จะเป็นเสื้อผ้า ก็มีของขายที่เป็นของกินเป็นอาหารอยู่ตรงกลางนะคะ เส้นนี้เส้นตลาดโต้รุ่งเลยนะคะ
แซ่บแท้
ขึ้นสู่โรงเรียนธาตุพนมนะคะ โรงเรียนมัธยมน่ะนะคะ เส้นนี้นะคะ ของขายหลายนะคะ ถ้าเป็นงานนมัสการองค์พระธาตุพนมจะเยอะกว่าเท่าที่เห็นมา ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานประจำปี งานกาชาด
มาถ่ายท่ามันมีจุด
ต่างๆที่เท่าที่ P'TEM เคยไปมานะคะ บ่ว่าสิเป็นงานไหลเรือฟงเรือไฟจั่งซี้นะ งานธาตุของหลายกว่านะคะพี่น้องจ๋าใครที่อ่าชอบเดินชมของซื้อของนะคะ มาได้เลยนะคะ เส้นนี้ยังอยู่ที่อ่าเส้นไปโรงเรียนธาตุพนมอยู่นะคะ นี่นะคะ เส้นนี้เนาะ ทุเรียนก็มีนะคะ ใครที่ชอบทุเรียน P'TEM นี่เดินผ่านนี่คือต้องปิดจมูกนะคะ P'TEM เป็นคนไม่กินทุเรียนนะคะ เนี่ยเส้นนี้เส้นหน้าโรงเรียนนะคะเส้นขึ้นสู่หน้าโรงเรียนนะคะ
เออค่อยสบาย ไปซื้อหวาน
เส้นนี้เส้นไปหน้าวัดนะคะ อ้อมมาหน้าวัด อ้อมไปเส้นตรงที่ P'TEM เบิ่งการแสดงที่ผ่านมานะคะ เส้นนี้เนาะพี่น้องจ๋า นี่ของขายก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ละเส้นแต่ละซอยนะ ของขายสิคล้ายๆกันนะคะ นี่ตรงหน้าวัดเลยนะคะพี่น้องจ๋า หน้าสถูปองค์เดิม พระธาตุพนมองค์เดิมนะคะพี่น้องจ๋า เส้นนี้นะคะเป็นเส้นหน้าวัดอีกซอยหนึ่งนะคะ ซอยข้างกันกับเส้นที่อ่ามีซุ้มนะคะ เป็นเส้นเส้นนี้คนหลายแฮงพี่น้องจ๋าเส้นนี้คนหลายแฮงนะคะ ใครที่ไม่ชอบคนเยอะใครที่อ่าเอาผู้เฒ่าผู้แก่มานำบ่แนะนำให้มาย่างเส้นนี้นะคะเพราะคนหนาแน่นแฮงนะคะ เป็นเส้นที่คนเยอะทุกปีนะคะ ค่าล็อกแถวนี้โอ๊ยบ่ต้องพูดถึงนะคะพี่น้องจ๋านี่เส้นที่เห็นอ่าชาทำไมนี่เนาะโซนนี้จะเป็นขายของขายเสื้อผ้าขายของ
คนเยอะแฮะ
หลายนะคะบ่ค่อยมีอาหารบ่ค่อยมีแนวกินเนาะพี่น้องจ๋าจะมีแต่เป็นขนมขนมลงมาทางนี้
กินมากเลยอ่ะอยาก
อ่ายังอยู่เส้นเดียวกันแต่มันต่อกันนะคะนี่นี่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะบรรยากาศก็แต่ละเส้นก็ของขายของกินก็คล้ายๆกันนะคะ ตรงนี้เป็นอ่าตรงใกล้กับนี่ประตูโขงนะคะเส้นประตูโขงอยู่ใกล้กับอันตรงของเล่นเด็กอะนะเครื่องเล่นหั้นนะพี่น้องจ๋านี่พี่เต็มก็ย่างลงมาจนสุดเลยเดะอันนี้เป็นเส้นประตูโขงนะคะ
เหมย เหมยยืนท่า
ตรงนี้เป็นเส้นประตูโขงลงสู่แม่น้ำโขงนะคะนี่เส้นที่พี่เต็มมาตั้งขบวนนางรำมื้อนั้นนะคะนี่พี่เต็มก็วนขึ้นมาตรงเส้นหน้าวัดคือเก่านะคะ
นั่งท่า บ่มันจกหยามคือข้องนี่
เส้นหน้าวัด เส้นที่พี่เต็มเดินเข้าลงไปนะคะ
อันนั้นน่ะงามนะ ร้อยเก้าสิบเองเพื่อนว่าสามร้อย
เพราะว่าหยัง เพราะว่า
เออเพิ่นว่าสามร้อยเออ
อ่า สิหลบคืนสิไปเอารถมอเตอร์ไซค์ให้น้อง
ค่อย
ไปส่งตรงจอดรถนะคะพี่น้องจ๋าบรรยากาศงานนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มางานนมัสการพระธาตุพนมเนาะจะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นของทางวัดนะคะ ของทางวัดต่างๆที่มาร่วมนะคะ แล้วก็มีของอ่าวัดพระธาตุพนมเนาะที่เพิ่นมาตั้งซุ้มนะคะ อันนี้ก็เป็นการแสดงของน้องๆนะคะที่มาร่วมนะคะครูอาชาเพิ่นไปหยอกเด็กน้อย <laughs> เพิ่นไปหยอกเพิ่นไปหยอกเด็กน้อยนะคะ อันนี้น้องที่มาด้วยกัน
ไปหาหยอกเขา ถ้าแน่นะมึงเอาไหเราไป
ให้เพิ่นสิให้เพิ่นไปส่งอยู่
แบกเล่นเลยไป
หม้องจอดรถตรงที่พี่เต็มจอดรถพื้นที่จอดรถของวัดหั้นนะอยู่หลังวัดนะคะ ใครมางานนมัสการองค์พระธาตุพนมบ่ได้มันเผาหรือเรียกว่ามันแก้วนะคะ มาไม่ถึงนะคะ
เอาละ
อันนี้เส้นหน้าเส้นหน้าอ่าโรงเรียนนะคะพี่เต็มเห็นอันนี้ลูกชิ้นใหญ่พี่น้องจ๋าลูกชิ้นใหญ่สองไม้ครึ่งโลนะคะก็เลยซื้อนะคะนี่ทางโน้นสิไปเอารถนะคะ หน้าหน้าธกสหน้าธนาคารธกสนะคะพี่น้องจ๋าไม้ละหกสิบบาทได้นี่พี่เต็มซื้อสองไม้ซื้อลูกชิ้นสองไม้อ่าร้อยยี่สิบนะคะถามว่าพี่เต็มมาได้หยังมางานทานได้ลูกชิ้นสองไม้ร้อยยี่สิบแล้วก็ได้บักม่วงหน่วยหนึ่งซาวบาทสิไปใส่ตำจักจั่น <laughs> ที่ซื้อตอนอันหัวแลงน่ะนะพี่น้องจ๋า
ไม้ใหญ่หกสิบครับผม
รถเจ้าของแล้วบ่มีปัญญาเอาเมื่อ ฉันอุตส่าห์ว่าไปส่งฉันเลยนะ
เออค่อยสิค่อยต้องโทรบอก
สิโทรบอกไผ
ค่อยเคยใส่หนึ่ง
ให้เขาทำยังไง
เขาสิมีวิธีของเขา
ตัดคอ มีวิธีของตัดคอ ซอยนี้บ่เคยหยางก็ได้หยาง แต่ว่าแต่เกิดแต่น้อยจนใหญ่ไม่เคยหยางก็ได้หยางเด้อบ่ได้
นี่ล่ะ มือดีมือสั่นวันดีเลยนี่
ป๊าด
ป้าเจ้าขาลอย
จุขาลอย มือลาเด้อ
มืออื่นมืออื่นไปอบรม
ใช่ไหมจะสิมาลานำฉันเด้อต้องไปอบรม
อื่นอบรม
ขากลับว่าสิบ่ได้ย่างไกล ให้พี่น้องไปส่งอยู่หม้องจอดรถ สรุปแล้วได้ย่างไกลกว่าเก่า เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่ารถไขคอบ่ได้นะคะ เอากุญแจตัวมันไขคอบ่ได้ สรุปแล้วก็ได้ย่างแล้วก็เมือนำกันมื้ออื่นเช้าจั่งมาเอารถนะคะสำหรับคลิปนี้ P'TEM ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม P'TEM แล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ สวัสดีค่ะ